อย่าไปขวางกระแส มันจะล่ม เราทำได้เพียงแค่นี้ กระแสภายนอกเปลี่ยนได้ยากมาก เราต้องเข้าใจ เจ้านายจะไปเปลี่ยนลูกน้องก็ไม่ได้ ลูกน้องเปลี่ยนเจ้านายก็ไม่ได้พ่อเปลี่ยนลูก ลูกให้ให้พ่อเข้าใจก็ไม่ได้พ่อแม่เปลี่ยนลูกก็เปลี่ยนไม่ได้นะ เปลี่ยนกระแสความคิดก็ไม่ได้ เมื่อเปลี่ยนกระแสความคิดเปลี่ยนกระแสจิตใจคนอื่นนี่ยิ่งยากเลยเลย กระแสใจเรายังเปลี่ยนไม่ได้เลย เปลี่ยนภายนอกเปลี่ยนไม่ได้หรอกเปลี่ยนยากมาก ข้างในเนี่ยย่อมทำได้คือจิตใจของเรา นะ เรา ชอบจัดโลกจัดโลกให้ได้อย่างใจเรา ทำได้ไหม แต่เราลืมจัดใจเราให้เข้าใจโลกเนี่ยโอ้ถ้าเราจัดโลกให้ได้อย่างใจเราได้เนี่ยมันก็เรา โลกก็เป็นระเบียบเรียบร้อยทุกวันนี้มันก็หาย หายไม่มีปัญหา ส่วนนี้ปัญหาก็ยังมากเพราะเราไปจัดโลกให้ได้อย่างใจพอไม่ถูกใจเราก็เป็นทุกข์เลยเนี่ยติดดี เป็นทุกข์ฆ่าตัวตายเพราะจัดโลกให้ได้อย่างใจ แต่ถ้าคนฉลาดนะ จัดใจเราให้เข้าใจโลก จัดใจให้เข้าใจโลก อันเนี้ยอยู่ด้วยสติปัญญา เป็นวิสัยที่ทำวิสัยที่ทำได้การมองโลกก็เช่นเดียวกัน การมองโลกนี่สำคัญนะ ในโลกเนี้ย มันก็มีดีแล้วก็มีร้าย การมองโลกในแง่ดี ดี มีความสุข มีความกระตือรือร้น เจออุปสรรคเอามาท้าทาย กระตือรือร้นมีกำลังใจถ้ามองโลกในแง่ดีแล้วก็ มีกำลังใจกระตือรือร้น มีชีวิตชีวา ถ้ามองโลกในแง่ร้ายเนี่ยมันเศร้าหมอง เบื่อกลุ้มเซ็งเหงา อะไรก็มีอุปสรรคไอ้นั่นก็ทำไม่ได้ ซึมเศร้า มีแต่ความทุกข์ใจ ฆ่าตัวตายเขาก็มองโลกในแง่ร้าย อันนี้เรื่องของโลกอะมีแต่ดีมีกับร้าย เนี่ยสลับกันอย่างนี้มันไม่เที่ยงหรอก โลกต้องมีดีแล้วก็มีร้าย ใช่ไหม คนที่อยู่ในโลกเลยก็พลอยมีจิตใจที่คุ้มดีคุ้มร้ายไปด้วย ก็ค่อยปกติอ่ะ พอดีใจก็ยิ้มหัวเราะล่าพอเสียใจก็ร้องไห้เดี๋ยวเรียกคุ้มดีคุ้มร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายที่จะเอาไงกันแน่ อ่าเดี๋ยวคนในโลกนะจิตไม่ปกติ แต่ไม่เป็นไรนะ <laughs> อยู่ในโลกก็เข้าใจโลกถ้าว่าชีวิตเราเนี่ยเป็นไปในทางร้าย อย่าลืมที่จะเปลี่ยน มองโลกในแง่ดีบ้าง จะได้เกิดกำลังใจ ผมเนี่ย พิการไม่ดีเลยคนมองนะพิการไม่ดีเลย แต่บางคนบอกว่าอยากแลกอยากแลกอยากแลกความพิการของผมไปเป็นของเขา มีคนอยากแลกเป็นคนพิการอย่างผมและจิตใจอย่างผม ซึ่งหลายคนปฏิเสธหลายคนอยากจะแลก นะ พิการแบบเดียวกันเนี่ย คนเห็นเนี่ย ความคิดต่างกัน นะใหม่ๆเนี่ยเห็นไหมผมมานั่งตรงนี้ทุกคนมองหน้าเครียดเลย โอ้คนพิการจะมาไม้ไหนหน้าเครียดเลยแต่ตอนนี้เนี่ยคนยิ้มแจ่มใสเลย แล้วผมก็นั่งเหมือนเดิม สิ่งสิ่งเดียวกันเนี่ยก็อาจจะมองเป็นแง่ดีก็ได้แง่ร้ายก็ได้ บางคนบอกว่าดีนะอาจารย์โชคดีที่พิการ อาจารย์มีเวลาปฏิบัติธรรมมาก อาจารย์เห็นทุกข์เห็นทุกข์เท่ากับเห็นธรรมโอ้เนี่ยเขามองโลก ที่ร้ายๆให้มันดีได้ แต่ เรามองโลกในแง่ร้ายก็ตามแง่ดีก็ตาม มันก็ยังไม่ถูกต้อง เราต้องมองโลกในแง่ความเป็นจริง มองโลกในแง่ความเป็นจริง ความเป็นจริงคืออะไร ดีหรือร้ายมันก็ไม่เที่ยงหรอก ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ทั้งคู่แหละ ถูกผิดดีชั่ว บุญบาป กุศลอกุศล ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ต้องปล่อยวางทั้งนั้นจะได้อยู่เหนือโลกประเภทนี้ไง เหนืออารมณ์ของโลกก็คือเหนือโลกอารมณ์คือความคิดปรุงแต่งยินดียินร้ายนั่นคืออารมณ์นั่นคือโลก แต่ถ้าเรารู้เท่าทันและไม่ยึดมั่นถือมั่นทั้งดีทั้งร้ายเนี่ย เราอยู่เหนือโลกนะเหนือโลกไม่ต้องบินไปไหนหรอกนั่งคุยกันเนี่ยก็เหนือโลกได้ถ้าจิตไม่ยึดมั่นถือมั่น การเจริญสติเนี่ย เป็นการรู้ความจริงของโลก เมื่อเจริญสติแล้วเกิดปัญญารู้ความจริง รู้ความจริงว่าโลกเป็นอย่างไร แล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นในเป็นทุกข์รู้จักปล่อยวาง จิตจะเป็นอิสระ อยู่เหนือโลก เพราะว่าการเจริญสติเนี่ยทำให้จิตจะเป็นปกติ ดังเช่น หลักการปฏิบัติในมหาสติปัฏฐานนะ ในมหาสติปัฏฐานนี่เขามีบอกว่า ให้มีความเพียร มีสติมีสัมปชัญญะ ถอนความยินดียินร้ายในโลกออกเสียได้ <laughs> มันตรงกับเรื่องการเจริญสติเลย เพราะเวลาเราเจริญสติเนี่ยเราได้ประสบการณ์นะ <laughs> ได้ประสบการณ์จากการเจริญสติ จากการปฏิบัติ เป็นการรักษาจิตให้เป็นปกติ ไม่ต้องยินดียินร้ายกับอารมณ์ต่างๆเพราะว่าของจิตเลยพ้นจากความยินดียินร้าย พาจิตอยู่เหนือโลกของความยินดียินร้ายได้ อิสระสบายเลยชีวิตนี้ <laughs> ไม่ขึ้นอยู่กับโลกแล้วแต่อยู่ในโลกไม่ต้องหนีไปไหน กระแสของโลกคือกระแสของความทุกข์ เพราะฉะนั้น ญาติธรรม เราอย่ามัวรอช้า ถ้าเราเตรียมจิตเตรียมใจเตรียมกำลังจิตกำลังใจ กำลังศรัทธากำลังความเพียรกำลังสติกำลังสมาธิกำลังปัญญาให้พร้อม เพื่อเตรียมตัว ข้ามกระแสโลกไปสู่กระแสพระนิพพานเลย อย่างวันเนี้ย สมาชิกชมรมกัลยาณธรรม โอ้มากันอุ่นหนาฝาคั่ง ไม่ได้มาให้กำลังใจผมนะ เมื่อกี้โฆษกบอกว่าให้กำลังใจวิทยากรไม่ต้องไม่ต้อง กำลังใจผมล้นเหลืออยู่แล้วผมจะแจกต่างหาก ไม่ต้องมาให้กำลังใจผมไม่ต้องมาเป็นทุกข์แทนผม ไม่ต้องให้กำลังใจ แต่ก็อนุโมทนาทุกท่านเนี่ย มีจิตใจใฝ่ในธรรมะมาก ตั้งแต่พูดธรรมะมาเนี่ยไม่เคยมีคนฟังมากมายถึงขนาดนี้เลย โอ้คนพิการประสบผลสำเร็จแล้ว ยิ้มแย้มแจ่มใส ภูมิจิตภูมิธรรมเนี่ยผมว่า อย่างต่ำนะ น่าจะเป็นกัลยาณปุถุชนปุถุชนท่านดี เพราะว่าฝักใฝ่ในบุญปุถุชนท่านดีแล้วเนี่ยยกระดับให้แล้ว แต่ก็อย่าประมาทนะ ดีก็ยังไม่พ้นโลกนะ พัฒนาจิตต่อไป เอาการปฏิบัติธรรมเนี่ยแหละ เอาการปฏิบัติธรรมเนี่ย ปฏิบัติต่อไป พัฒนาจิต จากกัลยาณปุถุชน เข้าสู่กระแสของอริยชนไปเลย ทุกคนมีโอกาส มีโอกาส คิดเอาก็ไม่ได้ ก็มีการปฏิบัติธรรมนะ วันนี้ก็รู้สึกยินดีมากนะ ที่ได้มีโอกาสมา ทำหน้าที่ เป็นอุปกรณ์ให้พระธรรม ก็มาเป็นกัลยาณมิตร มาพูดคุย ให้แง่คิด ให้กำลังใจ จากประสบการณ์ ในหัวข้อเรื่องข้ามกระแส คงจะเป็นประโยชน์กับ ญาติธรรมบ้างไม่มากก็น้อย ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาผมหวังว่า สิ่งที่ผมได้พูดในวันนี้เนี่ย คงจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้ญาติธรรมทุกท่านเนี่ย มีกำลังใจ มีความภาคเพียรพยายาม ปฏิบัติธรรมเพื่อพาจิตพาใจ ให้พ้นจากกระแสของความทุกข์ ไปสู่กระแสของพระนิพพาน จิตใจได้สัมผัสกับความ สุขสงบเย็นเย็นอกเย็นใจอยู่เย็นเป็นสุขในชาติปัจจุบันนี้สำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ